วันนี้มายืนที่เลขหก อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ย้ำเตือน นะครับ ว่างานของผมนี้เป็นงานเปลี่ยนยุคสมัยของประเทศไทยนะครับ ปัญหาของประเทศไทย เป็นปัญหาสะสมมามาก จนกระทั่งจะต้องใช้คำว่าเปลี่ยนยุคสมัยเลย เปลี่ยนประเทศไทยใหม่ เปลี่ยนระบบระบอบใหม่ ทิ้งประเทศไทยเก่าที่มันเละเทะ ที่มันไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเป็นประเทศไทยตัวปลอม อย่างที่เชื่อเราไม่รู้ตัวเราไม่รู้นะว่าอยู่ในประเทศไทยปลอม ไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเลย มันปลอมมาตั้งแปดสิบแปดปีแปดสิบเก้าปี นะครับ ซึ่งเรื่องแบบนี้คนไทยไม่เคยได้ยิน เราได้ยินแต่เรื่องของ ข่าวบ้านเมืองเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ขณะนี้ และข่าวบ้านเมืองของเราเนี่ยแต่ละข่าวแต่ละเรื่อง แต่ละวิธีคิดของรัฐบาลเนี่ยเรียกว่า ประชาชนต้องส่ายหัวกันหมด ไม่รู้ผู้นำ คิดอะไรก็ไม่รู้ นะ หนึ่งคิดอะไรก็ไม่รู้ก็เพราะเขาไม่รู้เรื่องไม่ ด้วยคือคนไม่ตรงกับงานอ่ะ พูดแต่ละแมนแต่ละจ็อบมันไม่ตรง สองคิดอะไรก็คิดไปเพื่อประโยชน์ของกลุ่มเขาไม่ได้เกี่ยวกับประชาชนส่วนไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียเวลาเสียโอกาส แล้วก็เป็นประเทศที่ ชอบทำโอกาสดีให้เสีย เสียแล้วจึงมาตะเกียกตะกายนะครับ เป็นแบบนั้น นี่คือประเทศที่มันตลก ตลก ตลกอัปลักษณ์นะฮะ เราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนั้นอยู่ประเทศไทยเป็นประเทศตลกและอัปลักษณ์ ตัวประเทศนั้นสวยอ่ะเหมือน เหมือนผู้หญิงสวยอ่ะแต่ว่าท่าทาง อัปลักษณ์วิธีคิด ก็โห คิดได้ยังไงอย่างเงี้ยนะฮะ จังหวะโอกาสอะไรก็ ซื่อบื้อหมด เป็นอะไรที่เรียกว่าไม่ใช่มืออาชีพเลย ดังนั้นงานผม จึงรับสมัครทหารหนึ่งล้านนายเพื่อมาปรับคนไทยใหม่ปรับประเทศไทยใหม่ให้เป็นมืออาชีพหมด ต่อไปนี้ประเทศไทยจะต้องเป็นมืออาชีพ ทำทุกอย่างอย่างมืออาชีพ นะครับ เห็นล่วงหน้าเตรียมล่วงหน้าจัดการได้อย่าง ละมุนละม่อมนะฮะ อย่างมืออาชีพอะจัดการอย่างมืออาชีพ ไม่ใช่ จัดการอะไรก็ไม่เป็นไม่ถูกต้องสักอย่างเลยอย่างที่ประเทศไทยเราเป็นเราเห็นกันมาตลอดเวลาตลอดเวลานะฮะ เอาล่าสุดรัฐบาลตู่คิดยังไงก็ก็ก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ รัฐบาลที่แล้วก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันหรอกครับดังนั้นประเทศไทยต่อไปนี้จะไม่มี การเลือกตั้งไม่มีพรรคการเมืองไม่มีรัฐบาลรัฐบาลบ้าๆบอๆอย่างนี้อีกต่อไปแล้วนะฮะ ก็ประชาชนชาวไทยต้องบอกกันต่อไปได้แล้วนะฮะ ว่าเรา จะมา มันหลงอยู่กับไอ้มายาคติการปกครองแบบนี้ทำไม เราสร้างเราขึ้นมาได้ สร้างขึ้นมาประกาศต่อเวทีโลกเลย ยืดอกอย่างทรนงตรงเลยนี่ประเทศไทย มีรูปแบบอัตลักษณ์ตัวตนชัดเจนเป็นแบบนี้ ปกครองแบบนี้อย่างมืออาชีพเลยอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นขอเชิญ คนไทย ทุกท่าน นะครับร่วมเส้นทางไทยมหาอำนาจ ที่จะพลิกเปลี่ยนประเทศไทย จากประเทศไทยปลอมกลายเป็นประเทศไทยตัวจริงสักที ทำและแสดงออกอย่างมืออาชีพ ดังนั้นใครที่อึดอัดตอนเนี้ยเห็นการตัดสินปัญหาของประเทศแต่ละอย่างแล้วมัน ขอเชิญเข้ามาเลยมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลกับที่นี่กับขบวนกู้ชาติของพระเจ้าตากสองเนี่ย สมัครเข้ามาเลยนะครับแสดงตัวแสดงตนมาเลยนะครับ ผมก็จะไป จัดตั้ง ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองที่จันทบุรีนะอู่ตัวเรือพระเจ้าตากเหมือนกับพระเจ้าตากหนึ่งทำไว้ที่จันทบุรีนั่นแหละที่เดียวกันเลย ที่เดียวกันเลยฮะ นะ เสร็จแล้วก็ เป้าหมายคือหกเดือนเนี่ยจึงมาที่เลขหกนี่ไง ก็คือหกเดือนนี่มันจะเป็นเดือนธันวา แล้วเดือนธันวาวันที่สิบวันรัฐธรรมนูญวันนั้นแหละครับ ที่นี่จะไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง ประชาธิปไตยก็เป็นประชาธิปไตยปลอมไม่ใช่ประชาธิปไตยที่ถูกต้องเลยนะฮะ และอนุสาวรีย์ก็เป็นอนุสาวรีย์ที่ โกหก มันเป็นอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญไม่ใช่ประชาธิปไตย เพราะรัฐธรรมนูญมันตายมาตั้ง ยี่สิบฉบับแล้ว อนุสาวรีย์ก็สร้างให้สิ่งที่ตาย มันตายมายี่สิบฉบับแล้วฉบับยี่สิบก็จะต้องตายเหมือนกัน แล้วก็จะไม่มีอีกเลย รัฐธรรมนูญจะไม่ใช้ที่นี่ไม่ใช้รัฐธรรมนูญ เราจะใช้ก็ต่อเมื่อผ่านตามหลักวิชาต้องผ่าน อย่างเร็วห้าปี กลางสิบปี นานสิบกว่าปีนานมากยี่สิบนาน เยอะๆหน่อยก็สามสิบ นานสุดๆก็สี่สิบแต่นี่ประเทศไทยมันทะลุมาตั้งเก้าสิบแล้ว มันหลุดโลกแล้วประเทศไทยมัน มันหลุดโลกจนหมดยุคสมัยไงมัน ผมจึงเป็นงานผมจึงเป็นงานเปลี่ยนยุคสมัยไง มันหลุดโลกไปแล้วมันไม่ต้องมาใช้ประชาธิปไตยแล้ว เลิกหมดอายุที่จะใช้ประชาธิปไตย คราวนี้ต้องใช้ธรรมาธิปไตยเท่านั้น มันเป็นทางสายกลางที่ประเทศไทยต้องแสดงออกต่อเวทีโลกนั่นเองครับ นั่นเลขหกที่มายืนเนี่ย เดือนธันวาคมวันที่สิบนั่นเองอีกสิบวัน แต่ก่อนจะไปถึงนั้นน่ะ ตอนนี้อยู่เดือนมิถุนาเนี่ยวันหลังวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาไปแล้วเนี่ยก็เข้าเขต เข้าเขตยุคใหม่ละยุคที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะ แต่งานผมเป็นงานของคนตัวเล็ก นะทำคนเดียวมันไม่มีฤทธิ์เดชอะไรนะครับ นะฮะก็ยังไม่ได้ไปติดต่อไม่เผยแพร่ไปที่ไหนผมยังไม่ได้เผยแพร่เลยเพราะว่ามันตัดต่อแล้วมันกว่าจะ ให้มันลงตัวมันก็เสียเวลาไปอีกนะ ก็คงจะมา กรกฎานั่นเองมิถุนาและกรกฎากรกฎาคงจะได้เริ่มต้นนะฮะ ก็ไม่เป็นไร แต่กรกฎาเริ่มต้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าประชาชนทั้งหลายเห็นว่าโอ้ อยากเปลี่ยนผู้นำอ่ะให้ประเทศมันแก้ไขปัญหาเร็วไวหน่อยเข้าที่เข้าทางหน่อย นะครับ ท่านก็ส่งเสียงมาเลยใบแสดงเจตจำนงภายในหนึ่งเดือนนั้นควรจะได้ นะภายในหนึ่งเดือนควรจะได้ นะครับ สามสิบสี่สิบล้านเสียง ควรจะได้นะครับ ก็ขอเชิญดารงดารา ที่คนรู้จักเยอะ สื่อคนรู้จักแยะ ก็ มาร่วมเส้นทางนี้ก็เป็นสื่อสิบปฏิวัติของประเทศไทยอ่ะเพราะที่นี่จะต้องสร้างสถานีข่าวใหม่อยู่แล้ว นะครับเพื่ออธิบายสิบปฏิวัติว่ามีอะไร ประชาชนต้องการฟังอันนี้มากกว่าที่จะฟังข่าวบ้านเมืองบ้าๆบอๆกันอยู่เนี้ย ประชาชนต้องการฟังว่าไอ้สิบปฏิวัติของประเทศไทยมันคืออะไรมันมีอะไรและประชาชนจะเข้าไปมีส่วนอย่างไร ไอ้นี่ต่างหากประชาชนเขาอยากฟังมากเลยสิบปฏิวัติเนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเสนอ สถานีข่าวทั้งหลายแปรรูปได้เลยแปรเปลี่ยนสถานีตัวเองได้เลย มาเป็นสถานี สิบปฏิวัติของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ร่วมกันเส้นทางของพระเจ้าตากสองเนี่ย นะครับ นะฮะข่าวบ้านเมืองก็ลดลงหน่อยให้มัน สักสี่สิบเปอร์เซ็นต์เสนอข่าวของ พระเจ้าตากสองสักหกสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้มันจึงจะ จึงจะได้บรรยากาศที่ทำการเปลี่ยนยุคสมัยกันกันนะกำลังจะเปลี่ยนยุคสมัยกันนะควรจะได้บรรยากาศนี้มากกว่าครับ จริงๆก็สื่อทำมาทำง่ายแต่สื่อจะไม่ยอมทำเพราะว่างาน ที่ผมนำเสนอมันเป็นแค่คนแรงงานคนเดียวแล้วสื่อไม่สนใจ นะ ผมก็ไม่รู้จะไปทำยังไงให้สื่อสนใจ นะครับ แต่มันมีหลักง่ายๆอย่างเงี้ยหลักง่ายๆมากๆเลยคือหลักวิชาที่ถูกทำไมเราไม่เอาไปใช้ ทำไมเรายังมาเสียเวลาเราเสียเวลาเพราะเราไม่ได้ใช้หลักวิชาที่ถูกมันก็เสียเวลาเลยครับ วนกันอยู่นั่นแหละกว่าจะพบ กว่าจะเจอหลักที่ถูกเสียเวลาคำกันเป็นสิบยี่สิบปีไม่เสียเวลาทำไมในเมื่อคนรู้หลักวิชาเขามาบอกอยู่ ทนโทษอยู่ตรงนี้แล้วว่าถูกหลักวิชานะฮะไม่ต้องไปเสียเวลา ดังนั้นเนี่ยอย่างเงี้ย ท่านอยากจะ ตัด ประชาชนอยากจะตัดสินใจ แก้ปัญหาประเทศเองก็ ส่งมาเลยภายในหนึ่งเดือนให้มันได้สามสิบสี่สิบล้านเสียง แค่นี้รัฐบาลตู่เห็นมาสี่สิบล้านเสียงก็ ก็ ก็เตรียมตัวแล้วเจียมเนื้อเจียมตัวลง มันเสียงจริงๆของประชาชน ทำจริงๆเอาจริงๆอ่ะมันได้อยู่แล้ว อยู่ที่สื่อเอาไหมสื่อจะทำไหมสื่อจะเร่งไหมจะทำไหม สื่อก็ก็เล่นตัวนะฮะ ส่วนมากจะเล่นตัวนะครับ หาว่าผมเป็นใครเป็นพวกไหนอะไรกันไปสืบประวัติได้เลย ไปสืบประวัติได้เลยนะครับ จะมีที่แปลกก็คือเปลี่ยนชื่อเขาเปลี่ยนชื่อก็เพราะว่ามันเอ๊ะทำไม ทำไมชีวิตมันไม่ดีขึ้นผมก็สงสัย เออหรือเขาว่าเปลี่ยนชื่อดีก็เปลี่ยนชื่อสิลองเปลี่ยนดูนะ ก็เปลี่ยนมาสามชื่อแล้ว ก็ ก็ไม่เห็นมันมีอะไร เออพิสูจน์แล้วไม่มีอะไรก็อ่ามันก็แค่เป็นประวัติแค่นั้นเองอ่ะ ท่านจะไปตีเป็นอะไรเป็นผมไม่อาชญากรรมเหรอ ไม่มีคดีอาชญากรรมไม่มีฮะ เพราะว่าเส้นทาง อะไรที่ไม่ดีไม่ถูกต้องผมไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องนะ ก็ ไปเช็คประวัติดูแล้วกันนะครับ เอาละที่มาพูดนี่วันที่หก ไอ้เลขหกเนี่ย เพราะว่ามันจะต้องเป็นระเบิดอนุสาวรีย์เป็นเรื่องใหญ่ ที่คนไทยต้องช็อกกันทั้งประเทศ แล้วควรจะดีใจที่มันถูกระเบิดเพราะมันเป็นสิ่งจัญไรจริงๆมันผิดพลาดกันมานะฮะ อย่าได้ภูมิอกภูมิใจหลงละเมออยู่ในประเทศไทยเก่านะครับมันเป็นประเทศไทยปลอมนะฮะ ท่านต้องเข้าใจนี่ให้ มากๆให้ตระหนักให้เยอะๆเลยว่าโอ้เราอยู่ในประเทศไทยปลอมเราเกิดในประเทศไทยปลอม มาตั้งนานแล้วนะ โอ้ อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วก็ได้พบได้เห็นประเทศไทยมันพิกลพิการจริงๆ มันเป็นเช่นนั้นจริงๆมันไม่ได้เป็นประเทศไทยตัวจริงเลย เออมันก็ถึงเวลาที่จะต้องจบยุคจบสมัยกันสักทีเพราะนั้นสมควรที่จะ ระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งได้แล้ว นะ ท่านต้องต้องเห็นด้วยอย่างแน่นอนนะฮะการระเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง นะแล้วมันจะไม่เป็นที่พึ่งของใครไปยึดประท้วงประท้วงอะไรไม่มีอีกต่อไปแล้วมันจบมันหมด ไอ้พวกไปประท้วงไปยึดนั่นก็เข้าใจผิด นะก็ต้องสงสารเขาที่ยังเข้าใจผิด เพราะเขาไม่รู้ มาประเทศไทยมันไม่ให้รู้เลยว่าประชาธิปไตยคืออะไร ต้องดูคลิปผมจึงจะ เข้าเข้าใจกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ แล้วก็ ตื่นกลายเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยอ่ะ ทำได้ทำไม่ได้ยากไม่ใช่ลึกลับซับซ้อนทุกคนสามารถเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยได้ นะครับแล้วก็ต้องเป็นด้วยเพราะจะต้องไปเป็นคนไทยตัวจริง ที่เป็นมืออาชีพในการบริหารประเทศ เป็นเจ้าภาพเป็นผู้นำของโลกใหม่เราจะไปเป็นชาติผู้นำของโลกในยุค เอ ไอ นำในเรื่องไหน นำในเรื่องของ ประเทศนั้นจะมีห้าสไตล์ ห้าสไตล์แล้วมีเมืองใหม่สร้างเมืองใหม่ประเทศไทยจะต้องไปสร้างเมืองใหม่ สินค้าส่งออกของประเทศไทยคือสินค้าการสร้างเมืองคนไทยจะไปสร้างเมืองต่างๆทั่วโลกเลย สร้างเหมือนประเทศไทยนี่แหละประเทศต้องทำก่อน ทำให้ดูก่อนวันนี้โอ้ สามสิบเมืองเมืองละห้าเมืองห้าสไตล์สไตล์ละห้าเมือง นะสร้างออกมาเลยมีสามสิบเมือง ถามว่าเงินไหนไปสร้างอ่ะ ประเทศไทยแน่นอนไม่มีเงิน เมื่อไม่มีเงินผมก็สร้างทางเทคนิคนะ ให้ได้เงิน ประชาชนคนละสิบสองล้านอ่ะ ท่านก็ทำตาม step ที่ผมให้ดิครับ ไม่ได้ยากเลยแล้วท่านอยู่เฉยท่านได้แล้วไม่ได้อะไรเลย ท่านนั่งทำตามรัฐบาลตู่สั่งอย่างนั้นเหรอ ไร้สาระสิ้นดีเลย ผมแนะนำสิ่งที่ประเสริฐยอดเยี่ยมเป็นเส้นทางอริยะเส้นทางก็บอกอยู่แล้วเป็นเส้นทางอริยะและประเสริฐ ท่านยังอยู่เฉยจะอยู่กับเส้นทางโจรเหรอทำตามโจรใส่สูตรเหรออย่างนั้นเหรอคุณเป็นคนไทยจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมต้องถามพวกคุณคนไทยทั้งหลายอะ ฮะ คุณเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นะคุณยังไม่เป็นคนไทยตัวจริงนะครับ คุณจะเป็นคนไทยตัวจริงต่อเมื่อได้ดูคลิปผมเท่านั้น ดูแล้วเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วจึงไปแสดงออก ด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง ให้ทะลุสี่สิบล้านใบ เสียงของท่านเมื่อส่งมาปุ๊บ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองก็ไปประกาศเป็นใบ ประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law เมื่อประกาศใช้กฎหมาย Supreme Law รัฐธรรมนูญก็ตกไป เมื่อรัฐธรรมนูญตกไปแล้วอะไรทุกอย่างมันก็จบไปเลยประเทศไทยไม่มี บ้าบอยอีกต่อไปแล้ว ก็ได้ประเทศไทยใหม่ละคราวนี้ละ ก็จะฝึกหัดให้เป็นมืออาชีพไง ฝึกหัดประชาชนเป็นมืออาชีพเลยฝึกหัดประเทศ นะเพราะฉะนั้นที่นี่จึงเปิดรับสมัครทหาร หนึ่งล้านนายเพื่อกระจายไปทุกตำบลเพื่อไปฝึกหัดประชาชนเป็นมืออาชีพกัน ทุกคนต้องเรียนวันละสองชั่วโมงทุกคน ไม่มียกเว้นนี่คือคำ คำประกาศ นะของหรือคำแถลงการนะของ เหมือนคณะเหมือนคณะรัฐประหารมาประกาศอะไรท่านก็ต้องทำตามนั้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นรัฐที่นี่เป็นรัฐธิปไตย เมื่อประกาศแล้วประชาชนต้องเรียนก็เรียนคนละสองชั่วโมงทุกคนต้องเรียนหมด นะ เอาละก็หวังว่า คงเข้าใจตัวเลขหกนะฮะ อีกหกเดือนขณะที่พูดอยู่เนี่ยมันเป็นเดือนมิถุนานับอีกหกเดือนก็เป็นเดือนธันวา ไประเบิดอนุสาวรีย์ชัยทิ้ง แต่ก่อนที่จะไป ที่นี่ ก็ต้องขายสินค้านะ เพราะไม่มีเงินเนี่ยยังไม่มีใครรู้เรื่องจำเป็นที่จะต้องขายสินค้าพวกหมวกแมสเสื้ออะไรเงี้ย เป็นโลโก้ ที่เป็นธงธรรมาธิปไตย ใครติดธงธรรมาธิปไตยก็แสดงว่าผู้นั้นเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย นะฮะเป็นผู้ เป็นผู้ประเสริฐแล้วที่จะปกครองประเทศเองได้พร้อมจะเป็นคนไทยจริงๆแล้วนะฮะ เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะใครติดธงธรรมาธิปไตยนะครับ อ่าก็ขายเพื่อที่จะนำเงินนี้ ไปเป็นขบวนที่จะออกจากกทม ไปจันทบุรีเหมือนพระเจ้าตากหนึ่งนั่นแหละครับ อ่าเราต้องเก็บเสบียงต้องมีเสบียงในการเดินทาง เสบียงคือขาย อุปกรณ์ของผมนะ ท่านที่ต้องการสนับสนุนก็ สั่งซื้อไป ครับที่นี้ก็จะได้มี เสบียงในการเดินทาง จากกรุงเทพไปจันทบุรี ไปที่อู่ตัวเรือพระเจ้าตาก ไปตั้งกองบัญชาการที่นั่น นะครับ เพราะฉะนั้น ภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนเนี่ยควรจะสองเดือนนะรัฐบาลตู่ก็ควรจะจะลงได้แล้วล่ะ ประชาชนก็มาดูแลประเทศเอง เตรียมเข้ามาบริหารประเทศเอง ตัดสินใจเองเรื่องใหม่ๆนะเตรียมตัวแล้วใครอยากเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลก็เตรียมตัวสมัครมาแสดงตัวแสดงตนเลยนะครับ ติดต่อมาที่ผมเนี่ยครับ นะฮะ เดี๋ยวก็จะมีขึ้นตรงไหน เดี๋ยวผมต้องไปร่วมกับทีมอะไรสักทีมหนึ่งเพราะคนเดียวไม่ไหวมันดูแลไม่ไหวผมต้องคิด ระบบอะไรเยอะแยะมากมายวางแผนเยอะแยะมากมาย ไอ้การจัดการคนหรือการติดต่อนี่มันควรจะอีกแผนกหนึ่งควรจะมีทีมงานขึ้นขึ้นมา ดังนั้นขอเชิญทีมงานต่างๆใครสนใจจะมาร่วมเป็นทีมก็มาสมัครเลยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ ประกาศ ไว้ตรงนี้ นะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ ประกาศไว้ยี่สิบแปดมิถุนา ก็คงจะกรกฎานั่นแหละคงได้เคลื่อนไหวติดต่อกว่าจะได้รู้เรื่องกว่าจะมีใครมาร่วม กว่าจะจัดทัพ ก็คงเดือนหนึ่งอ่ะ พอเดือนหนึ่งเป็นมีทีมแล้วเนี่ย ก็รับเสียงจากประชาชน สามสิบสี่สิบล้านเสียงถ้าส่งมาภายในหนึ่งเดือน ก็รัฐบาลตู่ก็ต้องลงเพราะนั้นมันจะอยู่ในเทอมสองเทอมนะ แล้วก็ไม่ควรจะลากยาวไปถึงเดือนตุลา ไม่ควรลากยาวที่นี่ขีดเส้นไว้ไม่ควรเดือนตุลา มันควรจะภายในสองเดือนสามเดือนแล้วก็ตุลา จบ อ่ะจบนะเป็นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ รออีก รอตุลาใช่ไหมรออีกสองเดือนก็ธันวาก็นั่นแหละครับ ไประเบิดแล้วก็ไปมอบ ให้รัฐสภาทราบ นะว่าทำการเปลี่ยนแปลงประเทศเพราะปีใหม่ก็ฉลองปีใหม่ เตรียม ฉลองปีใหม่ยุคใหม่ศักราชใหม่ของประเทศไทยได้แล้วนะครับหวังว่า อ่า ท่านดูท่านฟังแล้วก็คงจะ สนใจที่จะร่วมเส้นทางนี้แล้วล่ะนะฮะก็ขอเชิญดูคลิปอื่นเป็นตอนไป เพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนั่นเองครับขอเชิญครับ